สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กระดานที่มีชื่อว่า ไม่เคยฤดูร้อน ตอนนี้จะมีทั้งหมดแปดด่านนะปลดล็อกแมวราชินีฤดูร้อน ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ คนตะกะข้างบ้าน มันเกี่ยวอะไรกับฤดูร้อนอะ อ๋อแมวมันเป็นหน้าตาเฮ้ย แมวหน้าตาเป็นกันใช่ไหม โอเค แคนแคนไปเคลียร์จะทันไหมเนี่ย ไอ้แกะมาเยอะจังอะ ไปเอาน้องหินไป เราไปเคลียร์มันหน่อยเรา ตบมันเออ ดันไปดันไป รู้สึกพวกนี้มันจะตบช้ามากเลยนะ แคนแคนมันน่าจะตบหมู่นะ ตบทีละตัวแบบ ช้ามากโอเคถึงบ้านมันละ อ๋อบอสเป็นแมวน้ำเหรอแต่มันด่านแรกอะนะ ทีเดียวตาย โอเค ไปเคลียร์บ้านมาเลย ดูซิว่าจะปลดล็อกแมวไหม โอเค ไม่น่าจะได้หรอก โอเคไม่ได้จริงด้วย ด้านที่สอง ฤดูร้อนแล้วเหรอ เออเป็นคำถามสินะ ไปลบไปไปบอกไป แคนแคนไป ซัดมันเหรอเออนั่นแหละไปซัดมัน แล้วกว่าจะ ไปถึงนะมันดังช้าเลยอ่ะ <laughs> แคนแคนตบไม่โดนอะ ตบมันตบเจ้าเพนกวินนั่นเออเลยแคนแคนตบไปดิ โอเคไปซัดบ้านมันเลย ตบบ้านมันตบบ้านมัน เออโอเคเคลียร์ แต่นี้ก็ ไม่ได้ บางอย่างเกี่ยวกับแมว ไปเซอร์บอกเหมือนเดิมเลยไปเคลียร์เลย ซัดมาเลยบามุดเออ ไปซ้ำต่อเออ ไป แล้วก็เอาได้น้องหินพอดีเลยเดี๋ยวเอาน้องหินไปช่วยด้วย อ่าน้องหินจะเคลียร์ตัวเล็กๆไว้อยู่ เอาช็อกโกแลตไปด้วย โอเคไปตบบ้านมัน เราเราเร็ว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  มันก็ปล่อยมาไม่หยุดเลยให้ลูกน้องมันเนี่ย ไปตัดบ้านมัน เอออ่าบอสเป็นหมีเหรอเดี๋ยวดิบามุดยังไม่ได้ดูมันเลยโอเคเคลียร์บ้านละ แล้วก็ไม่ได้อะไรสมูทตี้หน้าร้อนเออด่านนี้ค่อนข้างใกล้แฮะหมายถึงป้อมอะใกล้ๆกัน เออน่าจะเคลียร์ไว้อยู่ ไปเร็วแคนแคนตบมัน แล้วก็ใส่บอกตบมัน อ่าแคนแคนมันตีตัวเดียวอะแบบ ไม่คุ้มเลยอยากให้แคนแคนตีหมู่นะ อ๋อรอบนี้เป็นช้างสินะ อ่ามังกรเนี่ยปล่อยมันเล่นๆไปกันละเดี๋ยวให้บาฮามุดไปเคลียร์ ไปช็อกโกแลตก็เอามาเล่นๆไป บาฮามุด ไปเคลียร์ช้างหน่อย โอ้ยติดอ่ะ โอเคบาฮามุดยังไม่ทันตบเลย ไปตีบ้านมันจบจบจบอ่ะ ได้ไหม ก็ยังไปต่อ อดอาหารในฤดูร้อน อ่ารอบนี้มาเป็นหมู่สีแดงอืมรอบนี้มาเป็นหมู่สีแดงสินะ ไป เข้าทางแคนแคนเลยแคนแคนชนะสีแดงอยู่ หมายถึงตีแล้วสโลว์อะ ต่อมันเออตายละ โอเคให้ตังค์ซะเยอะเลย สีแดงก็ต้องช็อกโกแลตนี่แหละ ไปช็อกโกแลตไปเคลียร์ก่อนเร็ว แล้วก็ตัวต่อไปขอเป็น บาฮามุดแล้วกัน ช็อกโกแลตยังไม่ทันถึงเลยบาฮามุดไปเคลียร์แล้วเนี่ย อ่า ไหนๆก็เอามาแล้วก็ปล่อยๆหน่อย ไหนๆก็เอามาแล้วปล่อยๆหน่อยแล้วกันมังกรเนี่ย ไปเคลียร์มันบาฮามุดเคลียร์มัน ไอ้ตัวเล็กมันชอบมาขวางอ่ะบาฮามุดตีไม่โดนอ่ะ โดนช็อกโกแลตไปดิเออเอาปืนใหญ่ไปด้วยอ่ะโอเค ได้มาหมื่นสองแต่ก็ยังไม่ได้ หนุ่มเจอสาว เออชื่อด่านมันเกี่ยวกับฤดูร้อนเหรอ ไม่น่าเกี่ยวนะ ไปรอบนี้เป็นตัวสีขาวสินะ ตบมันแคทแคท เออตบแม่นจริงๆเลยตบกระลอกแทนที่จะเป็นจิงโจ้ เฮ้ย ไป สุดท้ายไซบอร์กก็เคลียร์หมดเออนั่นแหละยังไม่ทันตบเลย นั่นแหละ นั่นแหละหมดหมดหมด โอเคได้ช็อกโกแลตมาก็ไปเลยน้อง เดี๋ยวดูซิว่าบ้านมันรอบนี้จะมีตัวอะไรระเบิดออกมาไหม โอ้ยแคนแคนคุณตบไม่โดนเลยนะ โอเค เออเออรู้สึกว่าจะชอบมากเลยนะกระรอกอ่ะไอ้รอบนี้เป็นหมาสีขาวไง หมาสีขาว คุณเจ๊หมาสินะบามุดไป เออ บาฮามุดก็ไม่เอาเลยบอสเนี่ยเอาแต่ลูกน้องเนี่ย โอเคได้ตบละอ่าตายเลย ไปเคลียร์บ้านมันโอเค ก็ยังนะ ถุงทรายบนอ่าว ทำไมต้องเป็นถุงทรายอ่ะ โอเค ไปเคลียร์เลยน้อง Machan-N ตบไป เออ นั่นแหละ สวยงาม ตบอีก กว่าจะได้ตบเอาไซบอกไปช่วยเคลียร์แล้วกัน น่าจะไวขึ้นเยอะ เออ เออ ผัดกันผัดกันคนละตัวคนละตัว เอามังกรมา รู้สึกว่าบอสมันจะเป็นหมาสีขาวเมื่อกี้ที่มันออกมา อืม เคลียร์ แล้วก็ไอหมีใส่ชุดว่ายน้ำ น่าจะเป็นหมาสีขาวกับหมีใส่ชุดว่ายน้ำ บอสของด่านเนี่ย เหลือบาฮามุดสินะ บาฮามุดไว้ปล่อยตอนเจอบอสแล้วกันนะ ไปรีบเคลียร์เลย ไปซัดบ้านมัน ไม่ต้องละ ปล่อยไปเลยแล้วกันบาฮามุดเนี่ย ไปเคลียร์บ้านมันเรา เออ ยังไม่ทันตบเลย เออ จริงด้วย เป็นหมีกับหมา สีขาวหมด เออ รอบนี้บาฮามุดต่อยไม่ตายฮะ เอ้ย ตาย เออ มันก็ยังบางอยู่อะ รอบนี้ เออ โอเค มังกรไม่รู้มาทำไมเลย ได้ไหมรอบนี้ เอ่อ ตอนแรกก็นึกว่าแมวนะ เป็นด่านพิเศษ แล้วก็ด่านสุดท้าย ตอนนี้เหมียวนี้ ถ้าไม่ได้ ก็คงต้องไปหวังพึ่งตอนเก็บมงกุฎแล้วแหละ ไอ้ด่านปลดล็อกแมวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บมงกุฎอะ ผมว่าน่าจะเก็บมงกุฎ ไป ไปเคลียร์เลยเจ้า Machan-N เอาฮิบิสึไปด้วยไป ตบมัน ตบมัน อ้าย โดนไซบอกลาดอีกแล้ว อะไรไม่ต้องตบแล้ว Machan-N อะ ไม่ได้ตบหรอก เออ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ Machan-N อะ ชอบตบแต่กระรอกที่มันวิ่งมาเนี่ย อ่ะ เออ รอบนี้ยังได้ตบหมาอยู่ไป เอา เอ้ย ยังไม่ทันตีบ้านเลยออกมาก่อนเลยเหรอ แล้วกว่ามังกรกับช็อกโกแลตเดินมาถึง เออ นั่นแหละ Machan-N ลาดไปแล้ว ด่านสุดท้ายจริงวะเนี่ย ไม่ตึงเลยอ่ะ เอาบาฮามุดไปช่วยด้วย ไปบาฮามุดซัดบ้านมัน บอสน่าจะเป็นไอหมาสีขาวนั่นแหละ โอเค สามสิบกระวังแมว เดี๋ยวหมามันไม่ออกมาละ แล้วก็ยังไม่ได้แมว โอเค ผมว่าน่าจะเป็นดาบมงกุฎนั่นแหละ อืม จริงด้วย เดี๋ยวผมไปเคลียร์ถึงมงกุฎที่สี่ก่อนแล้วเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงมงกุฎที่สี่ละ แล้วก็ด่านสุดท้าย แถมแมวยังไม่ออกมาให้ผมเลย เหนื่อยนะเนี่ย โอเค ไปเลยแล้วกันนะ จะได้จบๆกัน โอเค กลับมาด่านเดิม เพิ่มเติมคือใช้ได้แค่ แลกับแมววิเศษ หนักเลย ไอ แมวราชินีฤดูร้อนมันก็ไม่ยอมออกให้อ่ะ แบบ นี่เคลียร์มา เยอะแล้วนะ มันยังไม่ออกให้เลย อ๋อผมเอาท่านเทพเจ้ามาด้วย ท่านเทพเจ้าที่เพิ่งได้มา ตอนนี้ก็ให้ มันชื่อว่าอะไรนะ อ๋อไวกิ้งไวกิ้ง ให้ไวกิ้งไปฟาร์มเงินก่อน เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินแป๊บนึง เดี๋ยวว่าจะลองใช้ท่านเทพดู ยังไม่เคยใช้ท่านเทพเลย ไปต่อมันต่อมัน โอเคหมีมาละ แต่ดูซิว่าท่านเทพเจ้าจะโหดไหม ไป ไปเลยท่านเทพ ไปจัดการเจ้าหมีนั้นสิ โชว์ให้มันดูว่าเทพเจ้าแมวนะโหดแค่ไหน เออ เดี๋ยวอุลุลุนเนี่ย โอเค อุลุลุนลาดไหมเนี่ย ท่านเทพ ถ้าท่านเทพไม่ทำอะไรสักอย่างนะ โอเคมาแล้ว มาแล้ว ท่านเทพ เออ เออ พักพักพัก อีกทีนึง เออ แล้วก็ช็อต ช็อตลงมา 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 ตูม โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าท่านเทพแรงหรือว่าโดน damage จาก อ่า โดน damage จากไซบอร์กนะ ไป ท่านเทพโชว์ เออ เอ้ย นึกว่าบอสมันจะไม่ออกมาแล้วเนี่ย มันออกมาด้วยแฮะ อ๋อ ก็ปกติไปตีป้อมมาแตกก่อนอะนะ แปลว่าด่านนี้ระเบิดตามเวลาสินะ ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าท่านเทพจะชนะมันไหม ท่านเทพ ท่านเทพต้องโชว์แล้วสักอย่างนะ โอ้แล้วเดินอย่างช้าเลยท่านเทพเจ้าแมวเนี่ย อ่ะ ไปจับตา ไปจับตาดูอุลุลุนดีกว่า ไปอุลุลุนช็อตมันไป เออ คือมาแล้ว อ่ะ โอเคครับ เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เทพเจ้าแมวก็แค่ง่วงนอนไปหน่อย โอเค เอาบาฮามุดไปเคลียร์อะไรน้อง โอ้ย โดนเตะ โอ้โห บาฮามุดโดนสองทีตาย อุลุลุนก็ไปแล้ว อ้าย มา เหลือแค่แมวแลนั่นแหละ ที่จะเป็นตัวพาชัยชนะมาให้ผม ไป ไซบอร์ก ไซบอร์กเนี่ยต้อง ไซบอร์กเนี่ย ดีนะที่อัพมา อัพ talent มา อ๋อ ไซบอร์กตีไม่ถึงอ่ะ มันเตะก่อนตลอดเลยอ่ะ มีตังพอนะ แต่แบบ ให้มีตัวให้ปล่อยอ่ะ อ้าย ก็หวังแค่ไซบอร์กตบมันให้ตายแค่นั้นแหละ ไม่งั้นก็รออุดุดุลกับ บาฮามุดส่วนท่านเทพก็ปล่อยไป บางจัดเลย โดนทีเดียวตายเหมือนแมวผีเลย ไม่รู้จะบางขนาดนั้นทำไม แล้วมีไว้ทำไมเนี่ย แล้วเก็บมาอย่างยาก โอเคมันไปแล้วหนึ่งตัว เอาปืนใหญ่ไป เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อท่านเทพ แล้ว ตอนเป็นบอสอย่างโหดอะแล้วมาเป็นลูกน้องไม่ใช่ลูกน้องสิ มาเป็นแมวฝั่งผมแล้วแบบ เฮ้อ ไป สุดท้ายก็ต้องหวังพึ่งแค่ไซบอก แล้วก็พวกแมวแลทั้งหลาย เฮ้ย พวกแมวพิเศษนี่ไปหมดละ แบบโดนเคลียร์อย่างไวเลย ตอนหมามาเนี่ย ไปสุดท้ายอุลุลุนก็ได้ออกมาตอนสุดท้ายกับบาฮามุด อย่างน้อยก็ได้ช่วยตีบ้านละ ไปจบบ้านมัน เราหวังว่ารอบนี้น่าจะได้นะ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ผมก็ต้องใช้หีบสมบัติแล้วล่ะ ไม่ไหวละ เคลียร์มาเยอะแยะไม่ได้เลย ต้องออกมาละ จริงๆ ต้องได้ละ ฮะ โอ้ย ด่านพิเศษอีกละ โอเค ไม่ได้เนาะ ก็สมบัตินั่นแหละ อย่างที่ผมพูด แล้วก็ด่านแรกเลย โอเค ได้มาแล้วครับ แมวแลนะ แมวราชินีพักร้อน ไป เดี๋ยวไปอัพมันดีกว่า โอเค กว่าจะได้มันมาเนาะ แมวพักร้อน อ่า รู้สึกว่าเก่งกับสีแดงอีกละ มีแต่ตัวเก่งกับสีแดงแฮะ ไป อัพมันไปเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็อัพละ เอาสักเวลสามสิบนั่นแหละ ผมขี้เกียจมาอัพที่หลัง อ่า ร่างนี้เหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศเลยฮะ เออ จริงด้วย แมวสาวสำนักงาน อ่ะ อัพไปถึงเวลสิบสาม ไอ้ ไอ้ อะ อ่ะ อัพไปถึงเวลสามสิบนั่นแหละ ถือว่าอัพแรงแมวแล้ว โอเค แล้วก็วิวัฒนาการไปเลย โอเคครับ ร่างแรกมันก็ประมาณนี้ นั่งเรือสบายใจ เฮ้ย ไอ้ท่าโจมตีอย่างเท่อะ ร่างสองเป็นพแนว ร่างสองเป็นเงี้ย ร่างสองเป็นแมวพนักงาน อ่า โจมตียังไงอะ คนคนคน <laughs> เอาแส้มาฟาด แล้วก็ ร่างสาม ไอแมวที่ผมไปปลดล็อกมานี่นะ ไอไอแมวร่างจริงที่ผมไปปลดล็อกแล้วไม่มีร่างธรรมดา อ๋อ เจ้านี่เองเหรอ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ